สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเจินซันเทียนชวนเล่น <coughs> และวันนี้ และวันนี้จะมีอะไรจะมาโชว์ด้วย นั่นก็คือสติกเกอร์รูปเราเอง <coughs> เราเปิดร้าน DR Speed นะคะ ชื่อร้านนะคะ และเผยตัวสั้นๆ ออกมา นี่คือสั้นๆ นี่คือเทียนเทียน อ๋อ เทียนเทียนหายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค และเราจะบอกว่า นี่คือสติกเกอร์ที่หนูพูดถึงคือสติกเกอร์ DR Speed นะคะ และเราบอกว่ามันคือสติกเกอร์จริงๆ เพราะมันสามารถลอกได้ ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลอกออกมาเลย พอลอกมาเสร็จนะคะ ให้เอานี้ไปทิ้งให้ถูกวิธี เพราะตอนนี้เราอยู่ในโรคโควิด เดี๋ยวจะให้น้องเทียนไปทิ้ง เดี๋ยวเราจะให้น้องเทียน เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ น้องเทียนเอาไปทิ้งเลย ทิ้งไหนคะ น้องเทียนทิ้งนี่นะคะ อ่ะ น้องเทียนทิ้งที่ถังขยะ โอเค ไปต่อกัน กลับมาที่ดูโชว์นะคะ กลับมานะคะ เดี๋ยวให้น้องซันกับน้องเทียนไปจัดกระเป๋าเตรียมเรียนก่อนนะคะ และนี่คือธง โอเค สติกเกอร์มันสามารถไปติดอะไรก็ได้ ที่ตู้ ที่พัดลม ที่ผนัง ที่กระจก เพื่อให้รู้ว่านี่คือของเรา ไม่ก็เอาไปติดเล่นๆ ก็ได้นะคะ แต่แบบนี้ไม่ควรเลยนะคะ มันเป็นของที่นี่ ซึ่งไม่ควรเอามาเล่น แต่เราไม่ได้เล่นนะคะ เขาอนุญาต มันอยู่ในห้องเราเอง
ห้องอาซัมสุขนะคะ
และ
ใช่ค่ะ
และเราจบเพียงนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่ง โอเค คลิปคลิปหนึ่งที่เราเคย <coughs> แปะสติกเกอร์นี้เล่นๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ซันหยิบก่อนนะ
เทียนหยิบก่อนนะอัมนี่
ซันหยิบก่อน
เทียนหยิบก่อน
เออไอเทียน เฮียหยิบก่อน
เทียนหยิบก่อน
เฮียหยิบก่อน
เทียนหยิบก่อน
ตอนนี้เห็นยังคะว่าเราเป็นยังไงกันบ้าง ในช่วงขณะที่เราดูคลิปอันนั้นเพื่อนๆสังเกตว่าน้องซันเนี่ยจะพูดว่าเกือบจะพูดว่าอีเทียนแล้วนะคะ แต่โชคดีที่ไม่พูด วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ